จักกวัตติสูตร รัตนะเจ็ดอย่าง ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะพระเจ้าจักรพรรดิปรากฏ รัตนะเจ็ดอย่างจึงปรากฏ รัตนะเจ็ดอย่างเป็นไฉน คือ จักรแก้วหนึ่ง ช้างแก้วหนึ่ง ม้าแก้วหนึ่ง แก้วมณีหนึ่ง นางแก้วหนึ่ง คฤหบดีแก้วหนึ่ง ปรินายกแก้วหนึ่ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะพระเจ้าจักรพรรดิปรากฏ รัตนะเจ็ดอย่างเหล่านี้จึงปรากฏ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏ รัตนะคือโพชฌงค์เจ็ดจึงปรากฏ รัตนะคือโพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน ได้แก่ รัตนะคือสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏ รัตนะคือโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้จึงปรากฏ จบสูตรที่สอง